One News ตรงไปตรงมา
เป็นเรื่อง ควายดีเป็นสีแก่เจ้าของพญาควายใครใครหมายปองเอาเงินล้านมากองเจ้าของไม่อยากขาย กระแสควายมาแรงลักษณะพญาควายขาว5จุดสำคัญตามตำราหน้าแดนขาด่างหางขาวเท้าขุนนางปากคาบแก้วแบบนี้ราคาแพงกว่ารถเก๋งหรูหรา ส่วนควายทั่วไปที่อีสานจัดงานใหญ่เพื่อปรับปรุงสายพันธุ์อนุรักษ์พันธุ์ควายไทยผู้ว่ามาเปิดงานนั่งหลังควายโชว์อลังการงานควายเล่าควายพันธุ์ดีทั่วไทยหลั่งไหลมาประกวดกระบือไทยสู่อาเซียนครั้งที่2เบิ่งแงงควายงามมหาสารคาม150 ปี งานนี้จัดเต็มสารพัดควายต่างขนาดต่างน้ำหนักต่างความสูงต่างสีผิวต่างอายุมาชิงชัยเป็นยอดควาย ความแปลกมีให้ดูควายแคระตัวขาวเตี้ยหม้อต่อดึงความสนใจพบเห็นได้ยากใครเห็นเป็นยิ้มสั่งให้คุกเข่าอย่างได้หรือควายสีแปลกๆขาวเฉพาะหัวส่วนเนื้อตัวดำปกติ แต่ที่เรียกเสียงฮือฮาเป็นเจ้าใหญ่ควายมหาสารคามวัย 28 ปีเจ้าของการันตีเขายาวที่สุดในประเทศไทยระยะห่างปลายเขาสองข้างยาว 3 เมตรส่วนเขาแต่ละข้างจากโคนจรดปลายยาวราว 1 เมตรครึ่งดูดีๆขนาดเอี้ยวตัวปลายเขายาวไปถึงกลางลำตัวเลยทีเดียว ส่วนควายงามสายพันธุ์ดีๆมีประกวดติดรางวัลในขณะที่พ่อพันธุ์ได้รับความสนใจเป็นควายขวัญใจมหาชนได้แชมป์หลายสนาม ควายใบหยกเจ้าของควายตัวเมียต่างหมายปองอยากได้น้ำเชื้อไปผสมขายแพงตกโดสละ500 บาทคนขอซื้อ5 ล้านเจ้าของไม่ขาย
ควายไทยมันเริ่มสูญพันธุ์นะครับเพราะ จำนวนประชากรควายไทยนี้ณเวลานี้ก็เหลือประมาณร่วม 700,000 กว่าตัวนะครับร่วม 800,000 ตัวนะถ้าสมมติว่าเราแยกแยะจากการทำนาแล้วก็ ทำนาส่วนหนึ่งแล้วมาทำแปลงหญ้าอีกส่วนหนึ่งแล้วก็เลี้ยงควายอีกส่วนหนึ่งผมว่าเราสามารถอยู่ได้เราสามารถทำให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนี่ย รวยได้นะครับ
ควายไทยยุคนี้ต่างชาติสนใจ จีนแห่ซื้อทุกวัน ราคาขยับพุ่งตัวละ 50,000 ถึงหลักแสน ควายไทยวันนี้โกอินเตอร์ไปสู่อาเซียน เจ้าพระยาท่าพระจันทร์รายงาน
One News ตรงไปตรงมา